ใครที่กำลังมองหาลำโพงแบบพกพาที่มีคุณภาพเสียงระดับ High-end วันนี้Chicaholic มี gadget ลำโพงเท่ๆมาฝากกันค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าจะทำให้ความคิดเรื่องลำโพงที่คุณเคยพบมาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลย
สำหรับคุณที่กำลังมองหาลำโพงตัวใหม่นะครับ หรือลำโพงตัวเดิมของท่านเกิดเสียนะครับ ผมมีลำโพงมาแนะนำนะครับ นอกจากมันจะสามารถเชื่อมต่อไร้สายได้แล้ว สามารถพกพาออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว มันยังมีไฟด้วยนะครับผม ตัวนี้ได้แก่ JBL Pulse นะครับ สำหรับจุดเด่นของตัว JBL Pulse ตัวนี้นะครับ นอกจากมันจะเป็นลำโพงไร้สายนะครับ มันยังมีแสงไฟด้วย สามารถเปลี่ยนได้ 5 รูปแบบ จังหวะของแสงไฟเนี่ยครับช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับเพลงที่เปิดด้วยนะครับ ตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยต้องบอกว่าเสียงดังเลยนะครับ เพราะว่ากำลังขับอยู่ที่ 12 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้ 5 ชั่วโมงนะครับผม วิธีการใช้งานก็คือเปิดตัวลำโพง JBL ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ กดที่ตัวปุ่มเลยนะครับ ตัวปุ่มบลูทูธแล้วก็หาคลื่นบลูทูธได้จากสมาร์ทโฟนของเราเลย เจ้าลำโพง JBL Pulse ตัวนี้นะครับ เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่รักเสียงเพลงนะครับ สามารถพกออกไปนะครับ ฟังนอกสถานที่ได้อย่างชายทะเลนะครับ หรือจะเป็นสังสรรค์นะครับ สามารถใช้ตัว JBL ตัวนี้นะครับ สร้างเสียงเพลงได้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจเจ้า JBL Pulse ตัวนี้นะครับ สามารถไปทดลองฟังเสียงได้เลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของวัยรุ่นยุคปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ